อัปเดตอาการน้องข้าวต้ม ผลตรวจเลือดเฮอร์ปีไวรัสให้ผล negative แล้วจ้า รายงานวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องข้าวต้มกินนม กินข้าวต้มได้น้อย ปัสสาวะมีสีใส อุจจาระเหลว มีเนื้อครีมสลับกันบางครั้ง หรือถ่ายออกมาพร้อมกัน ในบางช่วงเวลาอาจจะมีน้ำตาลต่ำ คุณหมอทำการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำตลอดทั้งวัน เพื่อป้องกันภาวะการขาดน้ำและพยุงระดับน้ำตาลในกระแสเลือดทำการให้ยาปฏิชีวนะการเกิดแผลในทางเดินอาหาร ยากระตุ้นภูมิ และยาต้านเฮอร์ปีไวรัส คุณหมอรักษาแผลกดทับ รักษาแผลบริเวณผิวหนังอย่างต่อเนื่อง ผลตรวจเฮอร์ปีไวรัสเป็น negative แล้วจ้า โดยส่งตรวจเลือดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณหมอวางแผนการเจาะเลือดอีกครั้ง เพื่อ confirm ผลจากเชื้อเฮอร์ปีไวรัสที่ห้องปฏิบัติการคณะสัตวแพทยศาสตร์ ม.เกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน สำหรับน้องข้าวต้มยังคงต้องประเมินอาการวันต่อวัน โดยมีทีมสัตวแพทย์ สัตวบาล เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง